เรียนท่านผู้ว่าราชการจังหวัด ท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัด หัวหน้าส่วนราชการทุกหน่วยงาน และผู้เข้าร่วมประชุมที่เคารพทุกท่าน ผมต้องขอโทษทุกท่านเป็นอย่างยิ่งครับ ที่ไม่ได้มากล่าวอำลาด้วยตนเอง เนื่องจากผมต้องเดินทางไปร่วมประชุม บริหารและร่วมงานเลี้ยงผู้ครบเกษียณราชการที่ตำรวจภูธรภาค 4 จังหวัดขอนแก่น วันนี้เป็นวันสุดท้ายที่ผมจะมีโอกาสเข้ามาร่วมประชุมคณะกรรมการจังหวัด และเหลือเวลาอีกวันเดียวเท่านั้น ที่ผมจะได้ทำงานร่วมกับทุกๆท่าน จริงๆแล้วผมต้องเกษียณราชการปี 2516 แต่เนื่องจากผมมีปัญหาเรื่องสุขภาพ ผมจึงได้สมัครใจเข้าร่วมโครงการ Early Retire ของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ โดยคำสั่งจะมีผลในวันที่ 1 ตุลาคมนี้ ผมใช้เวลาคิดและตัดสินใจมาประมาณ 2-3 ปี ตั้งแต่ผมรู้ตัวเองว่าเป็นโรคมะเร็งเม็ดเลือดขาว จนกระทั่งปีนี้จึงได้ข้อยุติว่าผมต้องปล่อยวางทุกสิ่งทุกอย่าง เพื่อมาให้เวลาดูแลสุขภาพตัวเอง ตลอดระยะเวลา 2 ปีที่ผมรับราชการที่จังหวัดกาฬสินธุ์และได้มีโอกาสทำงานร่วมกับทุกๆท่าน ผมได้รับความร่วมมือ ได้รับความช่วยเหลือ ได้รับการสนับสนุนจากทุกๆท่านเป็นอย่างดี หัวหน้าส่วนราชการทุกท่านมีความเป็นกันเอง เราทำงานด้วยกัน อยู่ด้วยกันเหมือนพี่เหมือนน้อง ผมรู้สึกมีความอบอุ่นใจ มีความสบายใจเมื่อได้ทำงานร่วมกับทุกๆท่าน ก่อนที่ผมจะอำลาชีวิตราชการในวันสองวันนี้ ผมขอกราบขอบพระคุณทุกท่านเป็นอย่างสูงครับ ที่ให้อะไรสิ่งดีๆกับผมตลอดมา ผมเกษียณไปแล้วจะใช้ชีวิตที่อำเภอเมืองจังหวัดนครพนม ซึ่งเป็นบ้านเกิดของผม ท่านใดที่เดินทางไปนครพนมแวะเยี่ยมแวะทักทายกันได้นะครับ ขอกราบขอบพระคุณและขออนุญาตกล่าวอำลาทุกท่านอีกครั้งหนึ่งครับ